สวัสดีชาวร็อกครับผม โอ้โหนะครับตัวนี้แจ๋วมากใครอยากเป็นพี่วินโปเตโต้นะจัดไปเลยกันนะครับอ่ะตัวนี้เป็นแม็กลอเลนนะครับขู่เลยฉายานามเขาเนี่ยนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะตัวนี้มียี่สิบสี่ fret นะครับมีสองซิมหนึ่ง volume นะครับหนึ่งโทนหนึ่ง selector สามทางนะครับขู่เรียกว่าใช้ได้เลยแหละครับไม่ธรรมดานะครับเมื่อกี้เราฟังกันไปแล้วนะครับเสียงก็เรียกว่าเหมือนพี่วินเลย อ่านะครับประมาณนี้นะครับ นะครับก็รีวิวให้ดูพร้อมกับเจ้า BOSS GT-1 ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับมาคู่กันเลยนะครับใครอยากได้จัดไปพร้อมกันได้เลยแล้วกันนะครับ เราก็ตั้งเสียงให้เลยนะครับ นะครับอันนี้ก็เพิ่ง set up ใหม่หมดเลย นะครับเสียงค่อนข้างหนาใช้ได้เลยเพราะว่าตัวนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่า humbucking นะครับสอง hum ด้วยนะครับโอ้โหหนาหนานวลๆเลยคอร์ดก็เพาะใช้ได้ นะครับใช้ได้เลยนะครับเสียงตรงเสียงแตกนี่เรียกว่าได้เลยเสียงโซโล่ โอ้โห นวลได้เบาได้หนักได้รุนแรงได้นะครับดูเรียกว่าดุดันใช้ได้เลยล่ะตัวนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับวันนี้เรามารีวิวกับนี่เลย BOSS GT-1 นะครับตัวนี้บอกได้เลยว่าใครช้าอดนะครับอ่าบอกได้เลยครับเพราะว่ารีวิวกันแบบนี้นะครับนะแล้วก็ราคานี้นะครับบอกได้เลยว่าใครช้าอดเลยนะสองตัวนี้ก็จัดไปได้เลยนะครับนะ อ่ะตัวนี้อยู่ที่ห้าสิบห้านะครับตัวนี้อยู่ที่สี่เก้าเก้าเก้า นะครับนะสองตัวรวมกันนะครับสองตัวรวมกันเนี่ย ให้ไปเลย เก้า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  พร้อมส่งเลยอ่านะครับเพราะว่ามันไม่มีค่าส่งนะพร้อมส่งให้เลยหมื่นนึงอ่ะตีถ้าหมื่นนึงเก้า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 นะครับนะพร้อมส่งได้เลยพร้อม set up แบบนี้เลย หรือว่าโซโล่โซโล่ได้สบายมือ โอ้โหเป็นไงไม่ธรรมดาเลยบอกตามตรงเลยนะครับตัวนี้เรา set up ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยครับใครที่จะซื้อของกับพี่ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับก็นี่เลยครับก็จะมีเขาเรียกว่าวิดีโอการรีวิวให้ด้วยเห็นไหมอ่าคือหนึ่งเนี่ยคุณได้เห็นสภาพของได้เห็นการรีวิวอย่างชัดเจนนะครับนี่เลยครับเห็นไหมอ่าเนี่ยครับนั่นคือเรียกว่า จัดเต็มเลยนะกันนะครับให้ดูกันแบบจัดจ่าไปเลยนะครับนะเราไม่รู้ว่าท่านไปซื้อที่อื่นเนี่ยนะครับท่านได้ดูรีวิวแบบนี้บ้างหรือเปล่านะครับได้เห็นของหรือเปล่านะครับบางทีบางท่านเนี่ยนะครับ ไปซื้อของกันไม่ดูรีวิวไม่ดูอะไรเลยแต่โอนกันไปในโจรทั้งนั้นเลยนะครับแต่ที่นี่นะครับเรามีการรีวิวของเนี่ยมีการ set up แบบนี้เห็นไหมให้ดูชัดๆไปเลยอย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือปลอดภัยแล้วสิ่งที่สำคัญคือคุณได้ของตามที่การ set up เลยอย่างเงี้ยมันหลอกกันไม่ได้มันเป็นวิดีโอนะขออนุญาตเงยนิดนึงอ่ะโอเคไหม อ่ะนี่จะได้เห็นหน้าเห็นตากันนี่ครับนี่คือความจริงใจที่พี่ JUMBOH GUITAR FIRE มีให้กับทุกคนนี่แหละครับนี่ครับนี่คือสิ่งที่สำคัญนะวันนี้จะซื้อที่ไหนกับใครก็ได้แต่ว่าถ้าซื้อกับพี่ JUMBOH GUITAR FIRE เราจะต้อง set up แบบนี้ให้คุณ เนี่ยคือมันเล่นง่ายแบบนี้นี่กีตาร์หลักพันนะฮะเอฟเฟกต์ก็หลักพันนะฮะแต่ว่าเล่นเสียงได้ออกมาได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคเลยนะใช้ได้อะ นะฮะเนี่ยครับเห็นไหมครับรุนแรงกระชับฉับไวพอปิด volume ปุ๊บเป็นไงเงียบกริบไม่มีเสียงจี่เสียงฮัมใดๆทั้งสิ้นเห็นไหมปล่อยมือก็ตามเห็นไหมครับ เป็นบางตัวบางขั้นไม่ได้ set up กันไม่ได้อะไรเราเห็นเราลงขายกันเนี่ยโอ้โหเสียงจี่เสียงฮัมเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่ ไม่เหมาะกับเรานะเราเสียเงินทั้งทีนะต้องได้ของตามรีวิวนะจัดชุดนี้ไปเลยนะครับนะเก้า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 นะครับจัดไป set up พร้อมส่งเลยแล้วกันนะครับนะสำหรับ BOSS GT หนึ่ง BOSS GT หนึ่ง ก็โอ้โหลูกเล่นเพียบนะครับอันนี้เรารีวิวแบบว่าขนาดย่อๆให้ฟังเสียง clean กับเสียงแตะให้ฟังนะแนวแบบว่ารุนแรงบ้างอะไรเงี้ยอ่ามานั้นเลยอ่ะใช่ป่ะ อ่า เอ้ยกัดฟิกมัน ใช่ไหมครับผม